วันนี้วันเสาร์พวกเราจะเหงากันได้ยังไง เมื่องานแข่งไม่มีนะครับ งานแข่ง ลากน้ำหนัก ยังไม่มีแล้วก็ ต้องอย่างนี้แหละครับ ไซส์ครับไซส์ เลี้ยงยังไงให้มีความสุขครับเลี้ยงในแบบของเราครับ นี่ สนับสนุนโดย อาหารสุนัข F1 นะครับ นะ อาหารสุนัขดีด็อกครับ มีขาดไม่ได้เลยครับโค้กครับ ไม่ได้อันนี้โฆษณาให้เขาครับ เครื่องดื่มโค้กขาดไม่ได้ครับหวานติดหวานครับเดี๋ยว เอ๊บนี่ครับโค้กครับโค้กขาดไม่ได้เลย ขาดแล้วหัวใจจะวาย ไงลากไส้ อะ อาจารย์มาให้ สวัสดีวันเสาร์ 9 ตุลา เวลา 16:51 น.จะ 5 โมงแล้ว ขณะนี้ก็ 34-35 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิก็ค่อนข้างจะร้อน ใช่ไหมลากไส้ ใช่ไหมใจแอน เดี๋ยวเอาน้ำราดหนูอ่ะ ปวดขี้เลยมึงอ่ะกินแล้วอ่ะ ฮะ ตอนนี้เป็นครั้งแรก ของการเดินทาง สู่ เขาอากินะ ก็สนับสนุนการเดินทางโดย อาหารสุนัข F1 และก็โค้กอันนี้โฆษณาให้เขาหน่อย เพราะว่าเราชอบกินโค้ก นะครับ คอย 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 ไม่ คอย เอ๊ะ ไม่รู้ว่าจะไปได้ดีหรือว่าได้ไม่ดีครับ คอย เนี่ย ยังอีก คอย เอ๊ะ คอย นั่งคอย เอา ไม่ เดี๋ยว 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 เกเรเนี่ยเราอะ รู้แล้วว่าร้อนอะ มา ไม่รู้มาลากไหวป่ะเนี่ย โอเค ไป มา เร็ว เอาใส่มา เร็ว โอ้โห มันก็ค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะ ลากไส้ ไป แจน มาเร็ว ไป ไป มาเร็ว มาเร็ว โอ้ย มางี้ แจน มาใส่มา โอ้ย มาเร็ว ไหวเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> มา เดี๋ยว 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 ติด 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 มางี้ดีกว่า มา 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 เราใส่มางี้ เร็ว เดี๋ยว อึ๊บ โอ้ย มา มาเร็ว มา เร็ว ตรงนี้ป่าหญ้าเยอะว่ะ เดี๋ยว เราใส่มาเร็ว ไป โอ้ย มาเร็ว มาเร็ว ลากไส้มาเร็ว โอ้โห มาเร็ว ลากไส้มาเร็ว มาเร็วเร็ว ไป ลากไส้ห้ามขี้โกงนะ มา มาเร็ว มา ลองดูสิ มางี้ มาเร็ว โอ้ย <laughs> พ่อช่วยดึงดีกว่า มา มา ไป มาเร็ว ไป สามแรงแข็งขัน ขอไจแอนท์ก่อน ไจแอนท์จะอึหรือเปล่าไม่รู้ ไป เร็ว ลากไส้มา เร็ว ทดสอบชุด ทดสอบชุด มาเร็ว ลากไส้เร็ว เร็ว เฮ้ย โอ้โห ไปเร็ว ไอ้ลากไส้ โอ้ย เหมือนสัตว์ตะคุยเลย คอย เอ๊ะ ลากไส้มานี่ เร็ว แอนมา <laughs> ใช่มันโดนหลอกยังไม่รู้ตัวอีกเนี่ย นี่ เก็บภาพระหว่างเดินทาง ไปเร็ว ดีมาก ไปพ่อช่วยดึงพ่อช่วยดึงไป ไปลากไส้เดินไป ไปเร็ว ไปเร็ว ดี เดี๋ยวแจนขี้ก่อนแจนปวดเยี่ยวแล้ว เยี่ยวแตกอะ แจนมานี่โอ้ ไปลากไส้ไป ลากไส้ดื้ออะ ไป โอ้ย โอ้ยอย่าลงซ้ายเดี๋ยวลงซ้ายก็หนักเลย <laughs> เออไป เร็ว ไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จของพวกเรายังอยู่ที่นั่น ไปดูสิ ทางข้างหน้าเป็นยังไง หนทางยาวไกล <laughs> ไปเร็วลากไฟมาเร็ว ไป เดี๋ยวเราไปพักร่มกันดีกว่าไป เร็วเดินน่ะ วันนี้มันมาหนักไป เดี๋ยววันหน้าพ่อเบาๆหน่อย แต่เบ้าคอยแล้วแจ้งก่อน ไป หน้าเดิน ไป เอาไปดูดิ ข้างหน้าไม่ได้ ไปเร็ว แล้วไปเร็ว แจนเบา คอย สวัสดีเพื่อนบ้าน ว่างั้น ไป เร็ว ไม่ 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 ไป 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 โอ้ย ไป ไปเร็ว โอ้ย เดี๋ยว เบา มาเร็ว เร็ว เร็ว ไป โอ้ย ไปเร็ว เออน่ะ ขาไปมันจะหนักหน่อย ขากลับมันจะเบาลูก เชื่อพ่อ ไป ความสุขเราอยู่ข้างหน้า แจนนักไป อากาศมันร้อนวันเนี้ย เฮ้ย ใช่ เป้าหมายเราก็อยู่ข้างหน้า โอ้ย มาลูก คอย เฮ้ย ไม่ต้องลงขี้เลน ไม่ แจนไม่ แจนไม่ โอ้ย ไม่ไหวแล้วพ่อ พักก่อน พ่อให้พักก่อน โอ้ย เจ็ดเป็ด โอ้ย อากาศร้อนเลย หาเอ้ย อ้อ น้องอ้อมไปเลย ไกลเลยเนี่ย เรามาทางเนี้ยไกลเลยเนี่ย ฮะ <laughs> เลยชิบหายเลยที่นี่ <laughs> ไอ้งามไส้ ลากไส้ไม่ช่วยเลย แอนบอก <laughs> มา ไป เร็ว เอาไฟเร็ว เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้า เดี๋ยว คอย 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 อึ๊บ พร้อมยังไอ้เลอะเทอะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม ไป เอาเร็ว เฮ้ย ไม่ เร็ว สนใจ ไป น้องไม่ไหวแล้ว <laughs> น้องไม่ไหวแล้วพ่อ <laughs> เฮ้ย พักก่อน พักก่อน <laughs> ดูน้องดิ ดูสภาพน้องสิแม่ แม่ ดูสภาพน้องสิ ไป ชาติก่อนทำเวรกรรมอะไรมากับพวกมึงวะเนี่ย ฮะ กูเอารถยนต์มาซะก็จบแหละ แหม เงียนอยากจะเดินป่า อ้าว เดิน โอ้ย เดี๋ยว เจอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดินยาก